สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel นะครับ วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง 13 หุ้นร่วงแรง แต่ปันผลเกิน 10% กล้าเก็บไหมครับ ในช่วงที่ดอกเบี้ยต่ำขนาดนี้แต่พร้อมแล้วไปชมกันครับไป ครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ตลาดหุ้นร่วงแรง แต่ก็มีดีดขึ้นบ้างเป็นบางครั้ง แต่ก็อยู่ในช่วงที่ระดับต่ำสุด แต่ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะต่ำไปกว่านี้อีกนะครับ เพราะวิกฤตตอนนี้มันยิ่งใหญ่จริง ๆ แต่ก็กินเวลาพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าทุกวิกฤตก็มีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ เพราะว่ามีหุ้นดีๆที่ตกลงมาเยอะมากจริงๆครับ แถมยังมีการปันผลที่สูงมากด้วย แบบนี้ต่อให้ราคาหุ้นตกยังไงก็ยังได้รับปันผลอยู่ บวกกับช่วงนี้เป็นช่วงที่ดอกเบี้ยต่ำการลงทุนในหุ้นย่อมได้ผลประโยชน์มากกว่าธนาคารอยู่แล้ว แต่การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ อาจจะติดกับดักของหุ้นปันผลก็ได้ แต่ยังไงนักลงทุนก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนลงทุนนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จัก 13 หุ้นร่วงแรง แต่ปันผลเกิน 10% เพื่อนๆจะกล้าเก็บกล้าช้อนไหมครับ ครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันครับ ไป อันดับ 13 หุ้น SCB หรือหุ้นธนาคารไทยพาณิชย์ที่เรารู้จักกันดี มีความมั่นคงและแข็งแกร่งในการดำเนินธุรกิจมาอย่างยาวนาน เป็นธนาคารที่อยู่ลำดับต้นๆของเมืองไทยเลยครับ แต่ว่าช่วงนี้หุ้นกลุ่มธนาคารภาพไม่สวยเลยนะครับ ดัชนีตกลงมาเยอะด้วยปัจจัยหลาย ๆ ด้านทั้งเทคโนโลยีและการมาของโรคระบาดแถมดอกเบี้ยต่ำอีกต่างหากครับ แต่ก็ยังมีโครงการซื้อหุ้นคืนของธนาคารอยู่นะครับ ราคาหุ้นเปลี่ยนแปลงจากต้นปี ติดลบ 48.98% อัตราปันผล 10.04% อันดับ 12 หุ้นทิสโก้ หรือหุ้นธนาคารทิสโก้ หุ้นทิสโก้เป็นหุ้นที่มีความโดดเด่นในเรื่องปันผลสูงและสม่ำเสมอ ทิสโก้ก่อตั้งเป็น Investment Bank หรือธนาคารเพื่อการลงทุนแห่งแรกของประเทศไทย เพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ทิสโก้มุ่งเน้นการสร้างมูลค่าให้กับลูกค้าทุกกลุ่มด้วยการนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการที่ดีที่สุด เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในระยะยาวราคาหุ้นเปลี่ยนแปลงจากต้นปี ติดลบ 23.68% อัตราเงินปันผล 10.23% อันดับ 11 หุ้น PTTEP บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.ปตท.สผ.เป็นบริษัทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมของคนไทย มีพันธกิจหลักในการสรรหาปิโตรเลียมเพื่อสนองความต้องการใช้พลังงาน ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ รวมทั้งสามารถเป็นรายได้กลับคืนสู่ประเทศไทยครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ราคาน้ำมันของตลาดโลกค่อนข้างตกต่ำหุ้นในกลุ่มพลังงานจึงราคาตกมากจริงๆเลยครับ ราคาหุ้นเปลี่ยนแปลงจากต้นปี ติดลบ 53.21% อัตราเงินปันผล 30% อันดับ 10 หุ้น Q House หรือบริษัท Quality House จำกัดมหาชน บริษัทประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพื่อขายและให้เช่า สามารถจำแนกธุรกิจได้ดังนี้ ธุรกิจขายบ้านพร้อมที่ดิน ธุรกิจขายหน่วยในอาคารชุดพักอาศัย ธุรกิจโรงแรม ธุรกิจอาคารและสำนักงานให้เช่า ธุรกิจรับจ้างบริหารอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า และธุรกิจการลงทุน ดำเนินธุรกิจมากว่า 37 ปี ครับ หุ้นกลุ่มอสังหา เป็นกลุ่มที่ให้ปันผลอย่างสม่ำเสมอ เหมาะกับการลงทุนช่วงหุ้นตกนะครับ ราคาหุ้นเปลี่ยนแปลงจากต้นปี ติดลบ 25% อัตราปันผล 10.42% อันดับ 9 หุ้น LH หรือบริษัท Land and House จำกัดมหาชน ประกอบธุรกิจประเภทค้าอสังหาริมทรัพย์ โดยขายบ้านจัดสรรพร้อมที่เป็นส่วนใหญ่ โครงการที่ทำจะเป็นโครงการในเขตกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและโครงการตามต่างจังหวัดใหญ่ๆ ได้แก่เชียงใหม่ เชียงราย ขอนแก่น นครราชสีมา อุดรธานี หัวหิน ภูเก็ต มหาสารคาม และอยุธยา หุ้นกลุ่มอสังหาเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลสม่ำเสมออีกหนึ่งกลุ่มนะครับ ราคาหุ้นเปลี่ยนแปลงจากต้นปี ติดลบ 31.63% อัตราเงินปันผล 10.45% อันดับ 8 หุ้น KKP หรือธนาคารเกียรตินาคินจำกัดมหาชน เป็นธนาคารพาณิชย์เต็มรูปแบบ มุ่งเน้นความเชี่ยวชาญในเรื่องการให้บริการ บริหารงานภายใต้หลักธรรมาภิบาลที่ดี โดยปัจจุบันธนาคารมีสาขาทั้งสิ้น 65 แห่ง ครอบคลุมทุกภูมิภาคของประเทศไทย ราคาหุ้นเปลี่ยนแปลงจากต้นปี ติดลบ 39.77% อัตราเงินปันผล 10.69% อันดับ 7 หุ้นบ้านปู หรือบริษัทบ้านปูจำกัด ดำเนินธุรกิจด้านถ่านหิน ธุรกิจไฟฟ้าและพลังงานที่เกี่ยวข้องอย่างครบวงจร ทั้งในประเทศและต่างประเทศกว่า 30 ปี ในด้านการลงทุนสำรวจพัฒนาและดำเนินการผลิตถ่านหินประเภทให้ความร้อน ตลอดจนถ่านหินสำหรับอุตสาหกรรมถลุงเหล็ก มีความเชี่ยวชาญด้านเหมืองถ่านหินแบบเปิด และเหมืองใต้ดิน ราคาหุ้นเปลี่ยนแปลงจากต้นปี ติดลบ 31.82% อัตราปันผล 12.68% อันดับ 6 หุ้น TPIPP หรือบริษัท TPI Poline Power จำกัดมหาชน ประกอบธุรกิจโรงไฟฟ้า โดยมุ่งเน้นผลิตไฟฟ้าจากขยะและพลังงานความร้อนทิ้ง และประกอบธุรกิจสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง และก๊าซธรรมชาติ NGV นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาบริหารจัดการของเสีย และขยะมูลฝอย โดยแปรรูปเป็นเชื้อเพลิงทดแทน เพื่อลดการใช้เชื้อเพลิงพลังงานฟอสซิลให้มากที่สุด และนำผลพลอยได้จากขยะมาใช้ประโยชน์สูงสุด โดยไม่มีภาระการกำจัดส่วนที่เหลือออกนอกโรงงาน ราคาหุ้นเปลี่ยนแปลงจากต้นปี ติดลบ 31.82% อัตราปันผล 33%อันดับ 5 หุ้นแจ๊สบริษัทจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ให้บริการด้านเทคโนโลยีสื่อสารครบวงจร ทั้งในประเทศและระหว่างประเทศไม่ว่าจะบนดิน บนฟ้าหรือใต้น้ำ เพื่อตอบสนองความต้องการและสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้า บริษัทมีโครงข่ายสื่อสารเป็นของตนเองและมีบริการที่หลากหลายครอบคลุมการติดต่อสื่อสารทุกประเภท เช่นบริการบรอดแบนด์หรืออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง บริการสื่อสารผ่านดาวเทียม บริการโทรศัพท์ภายในประเทศและระหว่างประเทศ บริการดิจิทัลคอนเทนต์และอีคอมเมิร์ซ ราคาหุ้นเปลี่ยนแปลงจากต้นปี ติดลบ 22.80% อัตราเงินปันผล 14.48% อันดับ 4 หุ้น STPI หรือบริษัท STP&I จำกัดมหาชน บริษัทประกอบธุรกิจแปรรูปโครงสร้างเหล็ก งานประกอบเชื่อมท่อ งานประกอบโรงงานสำเร็จรูป และงานแปรรูปผลิตภัณฑ์เหล็กอื่นๆ โดยการนำเหล็กรูปพรรณท่อเหล็กและแผ่นเหล็กมาตัดและประกอบตามแบบที่ลูกค้ากำหนด ราคาหุ้นเปลี่ยนแปลงจากต้นปีติดลบ 60.30% อัตราเงินปันผล 14.93% อันดับ 3 หุ้น PSH หรือบริษัทพฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชน บริษัทมุ่งเน้นที่จะเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของประเทศไทย มีธุรกิจและบริการที่หลากหลายเพื่อตอบสนองรูปแบบการดำรงชีวิตสมัยใหม่ และสามารถตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้าได้อย่างครบถ้วน ราคาหุ้นเปลี่ยนแปลงจากต้นปีติดลบ 33.11% อัตราเงินปันผล 15.66% อันดับ 2 หุ้น ORI หรือบริษัท Origin Property จำกัดมหาชน ประกอบธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ โดยมุ่งเน้นประเภทคอนโดมิเนียม บนพื้นที่ที่ให้ความสะดวกในการเดินทาง อันได้แก่ทำเลตามแนวสถานีขนส่งมวลชน ระบบราง ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และทำเลใกล้ทางด่วนเป็นต้นราคาหุ้นเปลี่ยนแปลงจากต้นปี ติดลบ 55.71% อัตราปันผล 15.96% อันดับ 1 ได้แก่ หุ้น TCAP บริษัททุนธนชาตจำกัดมหาชน บริษัทประกอบธุรกิจการลงทุน เป็นบริษัทแม่ของกลุ่มธุรกิจการเงินธนชาต ซึ่งบริษัทกลุ่มธนชาตแบ่งประเภทประกอบธุรกิจออกเป็น 2 กลุ่ม 1. ธุรกิจทางการเงินซึ่งประกอบด้วยธุรกิจธนาคารพาณิชย์ธุรกิจบริหารสินทรัพย์ ธุรกิจหลักทรัพย์ ธุรกิจประกันภัย ธุรกิจให้เช่าซื้อ และธุรกิจลิสซิ่ง 2. ธุรกิจสนับสนุน ซึ่งประกอบด้วยธุรกิจโบรกเกอร์ ธุรกิจบริการ และธุรกิจพัฒนาฝึกอบรม ราคาหุ้นเปลี่ยนแปลงจากต้นปี ติดลบ 31.31% อัตราเงินปันผล 20.62% ขอบคุณความรู้เรื่องหุ้นดีๆ จากเว็บไซต์ wealthythai.com ครับ ครับ เป็นไงบ้างครับ 13 หุ้นร่วงแรงแต่ปันผลเกิน 10% ที่ผมนำมาเสนอ เพื่อนๆ มีความคิดเห็นว่าไงครับ เพื่อนๆ ซื้อมาบ้างหรือเปล่า อย่าลืมเม้มคอมเมนต์มาบอกผมบ้างนะครับ ครับ ถ้าเพื่อนๆ มีหุ้นปันผลดีๆ หรือมีหุ้นดีๆ นะครับที่อยากจะนำเสนอก็สามารถเม้มมาได้เลยนะครับ เพราะว่าเชื่อไหมครับว่ามีคนมาดูคอมเมนต์เราแน่นอนนะครับ ก็เป็นประโยชน์แก่นักลงทุนหลาย ๆ ท่านนะครับ หรือมีข้อคิดดีๆ ก็เม้มมาได้เลยครับ การลงทุนมีความเสี่ยง นักลงทุนควรศึกษาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันก่อน สวัสดีครับผมร่ำรวยครับบาย